สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาเพิ่มผู้ติดตามหน้าเฟซนะคะไปต้องไป Facebook สาธารณะนะคะถึงจะทำได้ไปดูกันเลยนะคะว่าทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะให้เพื่อนๆเปิดแท็บใหม่นะคะ จากนั้นให้พิมพ์ว่า kmm-th ตามนี้ได้เลยนะคะ เลือกลิงก์แรกนะคะ เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้นะคะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ สมัครสมาชิกตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ มาที่สมัครสมาชิกนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายๆนะคะ แค่มีชื่อผู้ใช้งานจะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลนะคะ สามารถใช้อีเมลจริงก็ได้นะคะ หรืออีเมลที่เมคขึ้นมาเองก็ได้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นติ๊ก2ช่องนี้แล้วก็สมัครสมาชิกได้เลยนะคะ เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่ระบบเลยแล้วกันนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์นะคะ ก็เลือกไปที่ Facebook นะคะ เลือกนี่ค่ะ ผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์นะคะ เลือกบริการที่ต้องการนะคะ จากนั้นนะคะให้ทุกคนนะคะ ไป Copy ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ นำลิงก์มาวางค่ะ จากนั้นให้เลือกปริมาณที่ต้องการนะคะ เอาแค่100ก็พอนะคะ ค่าบริการก็อยู่ที่4บาทนะคะ ถูกมากๆเลย จากนั้นให้กดสั่งซื้อนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการใช้บริการแบบนี้นะคะ และอยากเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์ด้วยนะคะ ก็สามารถเติมเงินตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ มาที่เติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีทั้งหมด6ช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีทั้งสแกน QR code นะคะ โอนเงินนะคะ แนบสลิป True Money Wallet อั่งเปา Wallet Crypto และก็ Perfect Money นะคะ แต่ละช่องทางนะคะ จะมีคำแนะนำขั้นตอนบอกให้นะคะ สามารถเติมเงินได้ขั้นต่ำแต่ 20 บาทขึ้นไปได้เลยนะคะ บริการของเว็บนะคะ มีอะไรบ้างคะ มีทั้ง Facebook นะคะ YouTube TikTok Instagram นะคะ Telegram Twitter นะคะ มีให้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาใช้งานได้เลยนะคะ และตอนนี้นะคะ มีการทดลองงานใช้ฟรีด้วยนะคะ มีทั้งของปั๊มวิว TikTok กับปั๊มถูกใจ Instagram นะคะ สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่พบปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเติมเงินแล้วเงินยังไม่เข้านะคะ หรือ อยากแจ้งเรื่องออเดอร์ของตนเองนะคะ สามารถที่จะมาติดต่อแอดมินได้ทั้งหมด2ช่องทางตรงนี้นะคะ มีทั้งตัวช่วยเหลือนะคะ กับทาง LINE นะคะ LINE นะคะ สามารถ add ID LINE ตามนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าไม่สะดวกที่จะ add ID LINE ตามนี้นะคะ ก็จะมี QR code ให้สแกนนะคะ ต่อมานะคะ ทางตัวช่วยเหลือนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ จะมีแอดมินตอบกลับภายใน 0-3 ชั่วโมงนะคะ นี่ ง่ายๆเลยก็แค่เลือกนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการอะไรนะคะ แล้วก็คำขอร้องของคุณนะคะ ก็จะสามารถเลือกได้เลยเหมือนกันนะคะ จากนั้นก็แค่เพิ่มข้อความตรงนี้นะคะ แล้วก็แนบไฟล์กับรูปภาพตรงนี้นะคะ แล้วก็กดส่งตั๋วได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะสำหรับใครนะคะที่มีเพื่อนเยอะๆนะคะ นี่คือช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่ใช้เว็บไซต์นะคะ ง่ายๆเลย เพื่อนๆแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนของตนเองนะคะ หากเพื่อนของตนเองนะคะ ได้มีการสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วแล้วก็ได้เติมเงินเข้ามาแล้วนะคะ จะได้รับค่าคอมอยู่ที่ 5%นะคะ จากที่เพื่อนเติมมานะคะ และตอนนี้นะคะทางเว็บไซต์ KMMTH นะคะ ได้มีแอปพลิเคชันสำหรับมือถือให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS นะคะ ตอนนี้ Android กำลังโหลดได้นะคะ แต่ว่า iOS ต้องรอก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังพัฒนาให้เหมาะสำหรับ iOS อยู่นะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ KMMTH นะคะ สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ที่เราเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์เมื่อกี้ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามมีอยู่1คนนะคะ ก็กดรีรอบหนึ่งนะคะ ยังไม่ขึ้นนะคะ ก็รออีกสักครู่นะคะ เพื่อให้ยอดเราขึ้นนะคะ เมื่อเรารอสักพักสักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามก็เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ